สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นะคะ มีเมนูนำเสนอนะคะ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆ ค่ะ ทำตอนไหนก็อร่อยค่ะ เมนูนี้นะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็เอาหมูของเราใส่ลงกระทะเลยจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ เราหั่นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หมูนะคะ เราก็ใส่กระทะลงไปเลยนะคะ เราก็โคเล โคเล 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 อย่างนี้นะคะ เราจะผัดจนกว่าหมูของเราจะเหลืองนะคะ เพราะว่าถ้าหมูเราไม่เหลืองจะไม่อร่อยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆ สะดวกแบบผัดพริกแกงแล้วก็ผัดหมูได้เลยนะคะ แต่เราจะผัดหมูให้แห้งหรือว่าให้เหลืองก่อนนะคะ แล้วเราค่อยผัดใส่พริกแกงนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ โคเล โคเล โคเลไปค่ะ จนกว่าหมูของเราจะแห้งค่ะ แต่ถ้าเราอยากทำแบบสูตรเร่งรีบนะคะ เราก็ทำแบบผัดพริกแกงแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ แต่เราอยากแบบแห้งๆ นะคะ เราไม่เร่งรีบ ค่อยๆ ทำค่ะ เราก็จะผัดหมูของเราให้เหลืองก่อนนะคะ ถ้าเราผัดหมูให้เหลืองอย่างเงี้ยจะหอมมากค่ะ หอมแล้วก็รสชาติจะอร่อยมากๆ ค่ะ หลังจากผัดหมูแห้งแล้วนะคะ ก็ตักน้ำมันออกไปค่ะ เพราะว่าน้ำมันเยอะเกินไปนะคะ เราก็ตามด้วยตักน้ำมันออกแล้วก็เอาพริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ เอามาผัดผัดผัดใส่กับหมูค่ะ หลังจากผัดเสร็จแล้วก็เอาหน่อไม้ดองของเราลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ พอดีว่าหมูของเราแห้งค่ะ เราใส่หน่อไม้ดองหมดเลย 1 ขวดนะคะ เราใส่หมดเลย ตามด้วยปรุงรสผงนัวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ หรือว่ารสดีของเราใส่ลงไปแล้วก็โคเล โคเล โคเลให้เข้ากันค่ะ หลังจากเข้ากันแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ โคเล โคเลนะคะ แล้วก็เติมน้ำด้วยนะคะ พอดีว่าเดี๋ยวจะแห้งก่อนนะคะ พอเติมน้ำแล้วนะคะ ก็จะปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ พอเปิดฝามาอีกทีนะคะ หอมมากๆ เลยค่ะ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูนะคะ กลิ่นหอมสุดๆ เลยค่ะ หลังจากนั้นก็โคเล โคเล โคเลแบบนี้นะคะ ให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าถ้าเราปิดฝาไว้นะคะ หน่อไม้ดองของเรานะคะ จะเข้ากับน้ำ หรือว่าน้ำที่เราผัดนะคะ จะกลมกล่อมมากๆ ค่ะ หรือว่าจะอร่อยนะคะ จะแบบรสชาติแบบกลมกล่อม อร่อยๆ เลยค่ะ เราก็ผัดผัดผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ หลังจากผัดไปสุกเข้าที่แล้วเราก็ตามด้วยนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ ตัดนะคะ กลิ่นหน่อไม้นะคะ เพิ่มความหอมด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆ ที่ไม่อยากใส่ก็ได้นะคะ แต่เราจะใส่ใบกะเพราเพื่อเพิ่มรสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็หอมอร่อยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า